เรารู้ถึงเงียบสงบเธออาจไม่ได้อยู่คนเดียวเสียงดนตรีข้างกับกองจะมีพี่ตอมลองเธอมาหลับต่ออยู่เดียวมองตาไหมนั้นจะลองทำสิ่งที่ห่าง
วิทยุแห่งความตาย ในคืนที่มืดมิดขณะที่ลมหนาวพัดผ่านกระท่อมเล็กๆ ในป่าลึกชายหนุ่มชื่อ เอกกำลังขุดค้นของเก่าในห้องเก็บของของปู่ที่เสียชีวิตไปเมื่อหลายเดือนก่อนในกองสิ่งของที่เต็มไปด้วยฝุ่น และใยแมงมุมเขาพบวิทยุทรานซิสเตอร์เก่าเครื่องหนึ่งมันดูเก่าแก่เสียจนเขาคิดว่าคงไม่สามารถใช้งานได้อีก แต่เอกกลับรู้สึกถึงแรงดึงดูดแปลกๆ ที่ทำให้เขาหยิบมันขึ้นมา ทำไมของแบบนี้ถึงยังอยู่ที่นี่ได้ล่ะ เอกพูดกับตัวเองเขาเป่าฝุ่น ออกจากวิทยุแล้วหมุนลูกบิดไปมาด้วยความสงสัย เขานำวิทยุกลับเข้าไปในบ้านและลองเสียบปลั๊กไฟแม้จะเป็นวิทยุเก่า แต่ไฟหน้าปัดกลับติดขึ้นอย่างน่าประหลาดใจเสียงคลื่นซ่าๆของวิทยุเริ่มดังออกมาเอกหมุนหาคลื่นอย่างระมัดระวังจนพบช่องที่ดูเหมือนจะรับสัญญาณได้ เสียงเพลงเก่าๆเริ่มดังออกมาจากวิทยุเป็นเพลงที่เอกไม่เคยได้ยินมาก่อนเสียงร้องแหบพร่าและดนตรีที่เหมือนหลุดมาจากยุคสงครามโลกครั้งที่สองทำให้เขาขนลุก เพลงนี้มันแปลกจัง เอกพูดพลางฟังด้วยความสนใจแต่เมื่อเพลงจบเสียงที่ตามมาทำให้เขาต้องหยุดนิ่ง ใครอยู่ที่นั่น เสียงหนึ่งดังขึ้นเสียงนั้นฟังดูเย็นเยียบเหมือนออกมาจากที่ไกลแสนไกล เอกใจเต้นแรงเขามองวิทยุด้วยความตกใจ นี่มันอะไรกัน เสียงนั้นพูดต่อ นายได้ยินเราใช่ไหม เราคอยคนอย่างนายมานานแล้ว เอกพยายามปิดวิทยุแต่ลูกบิดกลับไม่ตอบสนองมันยังคงเปิดเสียงต่อไป อย่ากลัวนายคือผู้สืบทอดเรามีเรื่องต้องคุยกัน เสียงนั้นกล่าว วันต่อมาเอกพยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับวิทยุเครื่องนี้เขาพบว่ามันถูกผลิตในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองและเคยใช้ในกองทัพแต่ที่น่าประหลาดคือมีเรื่องเล่าว่ามันสามารถรับสัญญาณจากอีกโลกหนึ่ง ได้เขารู้สึกทั้งกลัวและท้าทายที่จะค้นหาความจริง ในคืนนั้นเขาลองเปิดวิทยุอีกครั้งเสียงเพลงเดิมดังขึ้นเหมือนคืนก่อนแต่คราวนี้ตามมาด้วยเสียงสนทนาของคนหลายคน พวกเราตายไปแล้ว นายคือคนที่จะช่วยเรากลับไป เสียงเหล่านั้นทำให้เอกเริ่มตั้งคำถามเขาถามออกไปว่า พวกคุณต้องการอะไรจากผม เสียงหนึ่งตอบกลับมา ช่วยเราตามหาสิ่งที่เราสูญเสีย และนำเรากลับบ้าน เอกเริ่มเข้าสู่โลกของความลึกลับ และความหลอนวิทยุพาเขาไปค้นพบเหตุการณ์ในอดีตที่เกี่ยวข้องกับสงครามความสูญเสีย และความลับที่ปู่ของเขาเก็บซ่อนไว้เรื่องราวที่เอกค้นพบ ไม่ใช่แค่ความจริงเกี่ยวกับวิทยุเครื่องนี้แต่ยังรวมถึงบทบาทสำคัญของปู่ของเขาที่เคยช่วยเหลือทหารผู้สูญเสียในช่วงสงคราม คืนหนึ่งเสียงจากวิทยุขอให้เอกเดินทางไปยังสถานที่หนึ่งมันเป็นซากฐานทัพเก่า ในป่าเอกพบวัตถุโบราณและจดหมายเก่าที่เชื่อมโยงกับชีวิตของคนที่เคยใช้วิทยุเครื่องนี้เสียงจากวิทยุเริ่มบอกเล่าเรื่องราวของพวกเขาอย่างละเอียด พร้อมทั้งขอให้เอกช่วยทำพิธีส่งพวกเขากลับไปยังบ้านของพวกเขา ในระหว่างการเดินทางของเอกเขาได้พบตัวละครใหม่ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องหนึ่งในนั้นคือลลิตา หญิงสาวที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านใกล้ๆลลิตาเล่าว่าเธอเคยได้ยินเรื่องเล่าของวิทยุที่สามารถติดต่อกับวิญญาณได้จากปู่ของเธอและปู่ของเธอก็เป็นหนึ่งในทหารที่เคยประจำการในฐานทัพแห่งนั้น คุณต้องระวังนะเอกลลิตาเตือนด้วยน้ำเสียงจริงจัง ถ้าวิญญาณบางดวงไม่ต้องการกลับพวกมันจะพยายามกักคุณไว้แทน คำพูดของลลิตาทำให้เอกยิ่งหวาดระแวงแต่เขาก็รู้ว่าไม่มีทางหันหลังกลับได้อีกแล้วลลิตาจึงตัดสินใจช่วยเอก ในการเดินทางครั้งนี้ เหตุการณ์เริ่มหลอนขึ้นเมื่อเอกและลลิตาเดินทางไปยังฐานทัพเก่าพวกเขาได้ยินเสียงกรีดร้องและเสียงกระซิบแปลกๆดังมาจากที่ว่างเปล่าขณะที่สำรวจพื้นที่ทั้งสองพบกับวัตถุที่ดูเหมือนจะถูกทิ้งไว้เป็นเบาะแสเช่นนาฬิกาพกที่หยุดเดินในเวลาเดียวกันทุกเรือนจดหมายที่ถูกเขียนด้วยหมึกซีดจางและภาพถ่ายเก่าที่ใบหน้าของคนในภาพเบลอเหมือนถูกลบออก เมื่อพวกเขาทำพิธีเพื่อช่วยเหลือวิญญาณเหล่านั้นกลับปรากฏวิญญาณดวงหนึ่ง ที่เกรี้ยวกราดมันไม่ต้องการกลับไปและพยายามจะยึดครองร่างของเอกเพื่อหลีกหนีจากชะตากรรมของตัวเองลลิตาใช้ความรู้เรื่องพิธีกรรมจากปู่ของเธอช่วยเอกขับไล่วิญญาณนั้นในขณะที่วิญญาณอื่นๆเริ่มปรากฏตัวเพื่อขอบคุณเอก และลลิตาสำหรับความช่วยเหลือของพวกเขา เมื่อพิธีเสร็จสิ้นวิญญาณทั้งหมดก็ถูกปลดปล่อยเสียงจากวิทยุเงียบไปและมันก็หยุดทำงานทันทีเอกเก็บวิทยุไว้เป็นที่ระลึกพร้อมทั้งความทรงจำที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและการเรียนรู้เรื่องราวชีวิตในอดีต แต่เรื่องราวยังไม่จบง่ายๆคืนหนึ่งขณะที่เอกกำลังนอนหลับเสียงวิทยุที่เงียบไปกลับดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้เป็นเสียงของลลิตาที่พูดว่าเอกช่วยฉันด้วย เขาสะดุ้งตื่นและพบว่าลลิตาหายตัวไปจากหมู่บ้านเอกต้องกลับไปยังฐานทัพเก่าอีกครั้งเพื่อตามหาลลิตาและเผชิญหน้ากับความจริงที่น่ากลัวกว่าครั้งก่อน การเดินทางครั้งใหม่ของเอกเต็มไปด้วยความเสี่ยงเขาได้พบกับหมอปราบผีชื่ออาจารย์สิงห์ ผู้ที่ช่วยเขาไขความลับของวิญญาณที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในฐานทัพทั้งสองร่วมมือกันเพื่อทำพิธีครั้งสุดท้ายซึ่งเป็นพิธีที่ต้องเสี่ยงชีวิตเพื่อปิดประตูระหว่างสองโลกและช่วยเหลือทั้งลลิตาและวิญญาณที่ยังคงติดค้างงอ พิธีกรรมครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเสียงกรีดร้องดังระงมร่างของวิญญาณที่เกรี้ยวกราดปรากฏขึ้นในรูปร่างที่น่ากลัวเอก และอาจารย์สิงห์ ต้องใช้ทั้งความกล้าหาญและความเชี่ยวชาญในการต่อกรกับวิญญาณเหล่านั้น ในที่สุดพิธีก็สำเร็จลลิตาถูกช่วยออกมาได้แต่เธอกลับมีแผลเป็นจากเหตุการณ์ครั้งนี้ที่ไม่มีวันลบเลือนเอกมองดูวิทยุเครื่องนั้นที่บัดนี้เงียบงันและตัดสินใจนำมันไปฝังในป่าลึก เพื่อให้มันไม่มีโอกาสถูกเปิดใช้อีกครั้ง บางครั้งสิ่งที่เราค้นพบอาจเป็นสิ่งที่เราไม่คาดฝันว่าจะเจอ เอกพูดกับตัวเองขณะมองวิทยุเครื่องนั้นเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะเดินจากไปพร้อมกับความหวังว่าเสียงจากโลกอื่น จะไม่กลับมาอีก